สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีณัทนะคะ ยิปซีโค้ชจากช่องรายการดวงพยากรณ์นะคะ ก็ขอประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับท่านที่มีความสนใจหนังสือ Ebook คู่มือชีวิตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของแต่ละราศีนะคะ ตามฐานดวงชะตาของจักรราศีอาจารย์จะทำนายในเรื่องของการงาน การเงินความรัก แล้วก็เหตุการณ์สำคัญสำคัญในแต่ละเดือน ครบทั้ง สิบสอง เดือน อย่างเช่นนะคะ ท่านเกิดราศีใดก็เลือกจองนะคะ ราศีนั้นๆ ก็จะมีคำทำนายครบทั้ง สิบสอง เดือน ท่านที่ต้องการรู้ดวงล่วงหน้าก่อนใคร ตามจักรราศีในราศีเกิดของตนเองนะคะ สั่งจองได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพียงราศีละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ พร้อมรับสิทธิ์ค่ะ เปิดดวงชะตาฟรี ต้อนรับปีใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับอาจารย์นะคะ เรานัดวันเวลากับทีมงานอีกครั้งหนึ่งนะคะ สั่งจอง Ebook มานะคะ เริ่มจะส่งคำทำนาย Ebook ในวันที่ สิบหก ธันวาคม ตามลำดับนะคะ ตามลำดับ ท่านใดที่สนใจในเรื่องของ Ebook พร้อมรับสิทธิ์เปิดดวงชะตาฟรีต้อนรับปีใหม่ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทาง ไลน์ แอดดวงพยากรณ์นะคะ จะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีณัทนะคะ หรือโค้ชจานยิปซีโค้ชจากช่องรายการดวงพยากรณ์ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงชะตาในช่วงวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สามสิบ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะจะเป็นคำทำนายของผู้ที่เกิดราศีกันนะคะหรือเกิดระหว่างวันที่ สิบหก กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคมค่ะ ก็ขอให้ชาวราศีกันค่ะ เดี๋ยวตั้งจิตอธิษฐานนะคะ เดี๋ยวเราสับไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะเลือกไพ่มาทั้งหมด สิบสอง ใบ สิบสอง ตำแหน่งตามตำแหน่งของจักรราศีนะคะ สอง ค่ะ สาม นะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ครบแล้วนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าการทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไป ไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะคะ ว่าเป็นดวงชะตาของผู้ใดถ้าหากว่าใครฟัง ต้องการทำนายส่วนตัวก็สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทาง ไลน์แอดดวงพยากรณ์นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหน้าไพ่ของชาวราศีกันย์ที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายนคุณได้ไพ่อะไรค่ะ ช่วงนี้อาจารย์เปิดสอนนะคะ คอร์สไพ่ออนไลน์ เรียนที่ไหนก็ได้ เรียนทบทวนซ้ำได้นะคะ อาจารย์เน้นในเรื่องของความเข้าใจ และก็เน้นในเรื่องของการนำไปใช้งานได้จริงนะ เหมาะกับทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดูดวงเพื่อตัวเอง หรือใช้ประกอบเป็นอาชีพเสริม เพิ่มเติมรายได้ให้กับตนเอง กับสถานการณ์ในช่วงระยะเวลานี้ที่ทำงานที่บ้านก็ได้นะคะ ท่านใดที่มีความสนใจก็สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้นะคะ ที่ช่องทาง ไลน์ แอดดวงพยากรณ์นะ โอเคค่ะ และนี่คือหน้าไพ่ของชาวราศีกันย์ที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ของเดือนพฤศจิกายนแต่ก่อนอื่นเลยค่ะเรามาทราบก่อนว่าโดยทั่วไปแล้วชาวราศีกันย์เป็นคนแบบไหนอย่างไร เนื่องจากว่าชาวราศีกันย์นะคะ คุณเนี่ยเป็นชาวธาตุดิน ดินก็คือนิสัยหนักแน่นมั่นคงสุขุมรอบคอบใจเย็นนะคะทำอะไรทำแบบช้าๆ แต่ว่ามั่นใจถึงได้ลงมือทำและความเป็นไพ่ประจำราศีกันย์คือไพ่ฤาษีไพ่ Hermit นะคะ เพราะฉะนั้นจะเป็นคนที่ชอบศึกษาหาความรู้เก่งในเรื่องของการแบบชอบศึกษาหาความรู้ชอบเรียนเรียนเยอะๆศึกษาเยอะๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบบอกชอบสอนแต่ส่วนมากแล้วเขาจะเชี่ยวชาญชำนาญเฉพาะทางนะคะ มีความชำนาญเฉพาะด้านนะคะ แล้วก็มีโลกส่วนตัวสูงด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รักสันโดษด้วยนะคะ นี่คือความเป็นไพ่ประจำราศีกันย์แล้วก็ธาตุกำเนิดค่ะ เดี๋ยวเราดูกันนะคะว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยคุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่ราตัวตนนะ ได้ไพ่ราชินีดาบนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเมื่อราชินีดาบมาที่ไพ่ตัวตนของคุณต้องบอกเลยนะคะว่า จะมีเรื่องเห็นมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่คุณต้องคิดต้องทบทวนต้องตัดสินใจนะคะทั้งๆที่คุณยังอาจจะยังไม่พร้อมสำหรับการตัดสินใจในการลงมือทำทุกอย่างในเวลานี้ มีความลังเลมีความสับสนมีความวุ่นวายใจอะไรบางอย่าง กับสถานการณ์ที่มีเข้ามานะคะ แล้วก็ทำให้เราต้องคิดต้องตัดสินใจต้องลงมือทำทั้งๆที่เรายังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ มีความกังวลใจอยู่ด้วยนะแต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทิศทางการงานการเงินของคุณนั้นมีทิศทางอย่างไรเนาะอ่ะตำแหน่งเรื่องของการงานคุณได้ไพ่เก้าถ้วยนะคะ จริงๆแล้วในเรื่องของการงานการกระทำเนี่ย ลึกๆคุณมีความมั่นใจในระดับหนึ่งนะคะ กับสิ่งที่คุณกำลังกระทำอยู่หรือคุณอาจจะได้พบใครบางคนที่เข้ามาช่วยเหลือคุณในเรื่องของการงานเกิดขึ้นนะคะ เข้ามาสนับสนุนในเรื่องของการงานนะคะ ให้คุณได้มีโอกาสที่จะได้ทำในสิ่งต่างๆที่คุณต้องการลงมือทำแต่ในขณะเดียวกันนะพอเราทำไปหรืออาจจะมีเหตุการณ์เข้ามาที่ทำให้คุณเกิดความสับสนวุ่นวายใจถึงบอกว่าตัวตนเป็นพระราชินีดาบเนี่ยห้าดาบมาในเรื่องของการงานด้วย มีความลังเลใจอะไรบางอย่างกับสิ่งที่กำลังกระทำอยู่นะคะซึ่งงานหรือสิ่งที่คุณทำอยู่อาจจะไม่ตรงกับความความต้องการหรือมันไม่ได้เป็นสิ่งที่คุณถนัดมันไม่ได้เป็นสิ่งที่คุณชอบก็ได้นะคะ แต่เราก็ต้องทำแบบเกรงใจหรือมีผู้แนะนำให้เราแบบนี้ค่ะ ก็เลยให้รู้สึกว่าห้าดาบก็เลยเป็นความลังเลใจ ไม่มั่นใจจะเอายังไงดีจะทำต่อไปหรือว่าจะหยุดอยู่แค่นี้ดีหรือจะไปต่อดีเกิดความสับสนวุ่นวายใจอะไรบางอย่างในความรู้สึกในความคิดกับสิ่งที่กำลังกระทำอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะต้องบอกก่อนนะคะว่าณตอนนี้ลองปรึกษาหาผู้รู้หน่อยละกันค่ะ ราชินีไม้เท้านะคะจะมีคนเข้ามา คุณลองมองดูนะคะว่ารอบตัวคุณเนี่ยมีใครบ้างที่คุณสามารถขอคำแนะนำขอคำปรึกษาได้ในเรื่องของการงานการกระทำนะคะ เพื่อที่ว่าคุณจะได้เลือกและตัดสินใจที่ถูกต้องนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะต้องบอกเลยนะคะว่าช่วงนี้สถานการณ์ในเรื่องของการงานนั้น ไม่ได้เป็นดั่งใจคุณเท่าไหร่นะไม่ได้ดั่งใจอ่ะเออนะอาจจะได้ทำในสิ่งที่ไม่ได้รักไม่ได้ชอบแต่ก็ทำไปก่อนในสถานการณ์ตอนนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสอะไรเข้ามากับสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยอาจารย์ก็มองว่าให้คุณทำไปก่อนแต่ว่าในขณะเดียวกันน่ะก็คอยมองลู่ทางเนาะปรึกษาผู้รู้คนที่อยู่รอบตัวเราค่ะว่ามีใครบ้างที่พอให้คำแนะนำกับคุณได้บ้างมันก็เราศึกษาข้อมูลไปก่อนก็ได้ค่ะเพราะว่าในตำแหน่งความสำเร็จของคุณเนี่ยเป็นแฮงแมนด้วยนะคะทุกๆอย่างเนี่ยบางทีมันอาจจะยังไม่เกิดการตัดสินใจอะไรทันทีทันใดในเวลานี้นะแต่ก็เป็นการเตรียมข้อมูลเอาไว้นะคะเพื่อที่ว่าวันหนึ่งนะคะหรือในอนาคตเนี่ยคุณมีลู่ทางคุณเจอโอกาสที่ดีบางอย่างเนี่ยคุณจะได้พร้อมสำหรับการตัดสินใจที่มั่นใจและก็เชื่อมั่นในตัวเองอีกครั้งหนึ่งถึงแม้ว่าตอนนี้เป็นการประคับประคองนะเป็นการประคับประคองในเรื่องของการงานการกระทำกับทุกๆอย่างนะคะเพื่อให้มันออกมาดีที่สุดก็โฟกัสโฟกัสณปัจจุบันก่อนละกันนะในขณะเดียวกันก็หาข้อมูลศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมหรือปรึกษาผู้รู้เพิ่มเติมเพื่อที่ว่าคุณจะได้มีโอกาสสร้างโอกาสให้กับตัวเองในอนาคตอันใกล้นี้อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนหน้าก็ได้ธันวาคมนะคะเดือนนี้ก็ประคับประคองไปก่อนเนาะอืม ในขณะเดียวกันค่ะที่เรารู้เรื่องของรายรับรายได้กันหน่อยนะคะสถานการณ์รายรับรายได้ของคุณนะคะคุณเป็นไพ่สองถ้วยนั่นหมายถึงว่า รักของเราเนี่ยต้องบอกว่าช่วงนี้อาจจะได้รับการดูแลจากคนรักหรือคนใกล้ชิดเนาะอืมมีคนคอยดูแลคอยห่วงใยคอย support ด้านการเงินอยู่อาจจะเป็นคนรักเราก็ได้อาจจะเป็นคนที่เรารู้จักก็ได้เป็นคนสนิทเราก็ได้นะ คุณมีเขาเรียกว่ามีมีคน support ดูแลคุณอยู่ในเรื่องราวของการเงินระวังระมัดระวังเนาะบางที support มาเนี่ยอาจจะมีอะไรแอบแฝงอยู่ก็ได้นะระมัดระวังนิดนึงละกันค่ะว่าที่เขาให้มาเนี่ยเออมันมีอะไรที่มันชัดเจนไหมมันมีผลประโยชน์อะไรไหมที่ต้องแบบตอบแทนกันไปหรือมีเงื่อนไขอะไรหรือเปล่านะคะก็คือคุยกันให้ชัดเจนในเรื่องของรายรับและรายได้แล้วก็ในสิ่งที่มันจะเป็นเหตุการณ์ต่างๆที่มันจะมีเข้ามาเพื่อล่อหลอกเราให้เราไปตกหลุมพรางโดยที่เราไม่รู้ตัวเนาะตกกระไดพลอยโจรกว่าจะรู้ตัวอีกทีก็แบบเหมือนกับรับปากเขาไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ลงมือทำไปเรียบร้อยแล้วโดยที่คุณไม่ได้ทันที่จะมีสติยั้งคิดเนาะต้องระวังเรื่องนี้นะคะในขณะเดียวกันคุณอาจจะพบว่าอาจจะมีโชคลาภอะไรบางอย่างเกิดขึ้นก็ได้นะแต่อาจารย์มองว่าเป็นโชคที่ไม่ก้อนใหญ่เท่าไหร่เป็นโอกาสดีกว่าค่ะเป็นโอกาสที่คุณจะได้ ทำบางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอยอยู่แต่อย่างที่บอกว่าตำแหน่งความสำเร็จเป็นแฮงแมนเนี่ยนะคะณช่วงนี้ยังยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะประคับประคองไปก่อนเนาะแล้วก็ดูลู่ทางต่างๆรอจังหวะรอปาฏิหาริย์รอโอกาสอะไรบางอย่างที่มันจะมีเข้ามาอาจจะเป็นช่วงไปปลายเดือนเลยนะไปปลายเดือนเลยนะคะเดือนพฤศจิกายนนะเพราะว่าปาฏิหาริย์มาเนี่ยมันอาจจะจับพลัดจับผลูทำให้คุณมีช่องทางโอกาสอะไรบางอย่างมีโชคลาภอะไรบางอย่างเกิดขึ้นก็ได้นะทำให้ทิศทางการใช้ชีวิตในเรื่องของการงานการเงินมีเกณฑ์ดีขึ้นก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นในช่วงกลางเดือนจนถึงก่อนถึงปลายเดือนเนี่ยให้อยู่ในสถานการณ์ที่แบบประคับประคองทั้งเรื่องของการงานนะคะให้มีสติแล้วก็เรื่องของการเงินแล้วก็ระมัดระวังการใช้ชีวิตนะคะว่าต้องทำทุกอย่างด้วยความชัดเจนนะ ระวังระมัดระวังตัวเองด้วยละกันค่ะเพราะว่ามีไพ่ Devil มาในตำแหน่งเสียหายด้วยนะระวังอะไรก็ตามที่มันจะมาเป็นลักษณะของการล่อหลอกเรื่องของผลประโยชน์นะคะต้องระวังนิดนึงนะ ต่อไปค่ะเราดูเรื่องของความรักกันนิดนึงนะคะความรักคนมีคู่ค่ะ The Fool มานะคะต้องบอกกันว่าสถานการณ์ตอนนี้ถ้าเป็น The Fool เนี่ย คุณจะรู้สึกต่างฝ่ายต่างจะรู้สึกต้องการมีมีพื้นที่ส่วนตัวอืมเป็นเป็นลักษณะเหมือนกับว่าต้องการมีพื้นที่ส่วนตัวต้องการทำอะไรที่แบบเป็นแบบเรื่องส่วนตัวหรือต้องการมีอิสระบ้างในบางช่วงบางเวลานะถ้าเป็นไปได้ช่วงเวลานี้นะก็หันหน้าพูดคุยกันนะคะแล้วก็บอกความรู้สึกกันอย่างชัดเจนถ้าเกิดว่ามีอะไรที่แบบไม่เข้าใจกันหรือแบบยังงอนกันอยู่หรือยังผิดใจกันอยู่เนี่ยก็หันหน้าพูดคุยกันแล้วก็ถอยกันคนละก้าวแล้วก็ปรับความเข้าใจกันว่าช่วงนี้ขอเวลาทบทวนความรู้สึกของตนเองหน่อยนะคะเพราะบางทีเนี่ยพออยู่ใกล้กันมากๆเนี่ยกลายเป็นว่าอาจจะมองไม่เห็นความสำคัญแต่พอห่างๆกันนิดนึงเนี่ยอาจจะทบทวนหัวใจทบทวนความรู้สึกว่าจริงๆแล้วลึกๆคุณสองคนรู้สึกกันอย่างไรก็ได้นะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคนโสดค่ะคนโสดได้ไพ่ Magician นะคะไม่แน่ค่ะอาจจะมีพบรักแบบต่างแดนหรือพบรักแบบฟลุกๆเกิดขึ้นโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะเป็นความรักหรือมีใครเข้ามาในหัวใจโดยที่คุณแบบไม่ทันได้รู้ตัวมารู้ตัวอีกทีก็ตกหลุมรักแล้วนะคะปาฏิหาริย์มาเนี่ยเป็นเรื่องแบบมีความรักแบบไม่รู้ตัวเออก็ลองสังเกตดูนะคะว่าช่วงนี้มีใครบ้างเข้ามาแวะเวียนเข้ามาพูดคุยนะคะแบบตีสนิทเราหรือว่าส่งมอบความปรารถนาดีให้เรากันบ้างนะคะก็ลองดูนะในเรื่องของความรักคนโสดนะคะโอเคต่อไปเรื่องของสุขภาพร่างกายแล้วก็สิ่งที่ควรระมัดระวังนะคะสุขภาพร่างกายเนี่ยระวังโรคปวดหัวโรคไมเกรนโรคเครียดโรคถามหาต่างๆนะคะระวังเนาะเป็นเป็นหายหายแล้วก็ไม่ค่อยได้ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตนเองรวมทั้งอาจจะมีอาการเจ็บป่วยในเรื่องของบริเวณหัวไหล่อาการกล้ามเนื้อต่างๆน้องก็ต้องระวังนิดนึงนะคะบางทีทำงานเยอะนะคะต้องดูแลพักผ่อนตัวเองด้วยนะคะรวมทั้งโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบภายในนะช่วงช่วงล่างลงไปนะอาการอักเสบต่างๆอาจจะมีเกิดขึ้นได้นะคะต้องดูแลตนเองหน่อยนะคะแล้วก็เรื่องของอารมณ์ความใจร้อนระมัดระวังเรื่องความใจร้อนนะคะใจร้อนมากๆเนี่ยทำให้เราขาดสติได้นะคะต้องเตือนตัวเองเสมอตอนณเวลานี้ค่ะการพูดคุยเจรจาของคุณไม่ว่าคุณจะติดต่อสื่อสารกับใครเนี่ยอาจารย์มองว่าการเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยจะทำให้คุณเกิดโชคลาภหรือมีการเงินที่ดีเกิดขึ้นเงินจะสะพัดถ้าเกิดว่าเรามีการเคลื่อนตัวหรือว่ามีการติดต่อมีการใช้คำพูดสื่อสารเจรจากับใครเรื่องของการงานในเวลานี้จะทำให้คุณมีโชคดีๆเกิดขึ้นในเรื่องราวของการเงินนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องประคับประคองในช่วงสถานการณ์ตอนนี้ก่อนนะเพราะว่าทิศทางต่างๆเนี่ยมันยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางเท่าไหร่นะคะรวมทั้งในเวลานี้อาจจะได้รับการช่วยเหลือจากใครบางคนหรือมีผู้ใหญ่นะคะที่แบบเราเคารพนับถือหรืออาจจะหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือก็ได้ คอยสนับสนุนคอยส่งเสริมนะคะคอยแบบช่วยเหลือคุณอยู่แบบไม่เปิดเผยตัวตนหรือแบบเป็นแรงสนับสนุนส่งเสริมให้คุณชี้ช่องทางต่างๆให้กับคุณทำให้คุณรู้สึกว่าเออชีวิตเริ่มมีทิศทางที่ดีขึ้นช่วงปลายปลายเดือนนะก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับชาวราศีกันย์นะคะดวงชะตาของคุณที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายนก็ขอฝากทุกท่านด้วยรวมทั้งฝากหนังสือ EBOOK ด้วยนะคะคู่มือชีวิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คู่มือชีวิตเนี่ยท่านใดนะคะที่เกิดราศีใดก็ซื้อสั่งจองล่วงหน้าได้เลยนะคะคุณจะได้ทราบดวงล่วงหน้าก่อนใครทั้ง สิบสอง เดือนของปีตนเองปีราศีที่ตัวเองเกิดในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครบทั้ง สิบสอง เดือนทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักแล้วก็คำแนะนำต่างๆเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นเป็นเรื่องเด่นๆนะคะท่านใดที่สนใจก็ติดสอบถามมาแล้วกันนะคะเพียงราศีเกิดละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะโอเคก็ขอฝากทุกท่านด้วยนะคะสอบถามรายละเอียดได้ที่ช่องทาง ไลน์แอดจะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะลิงก์ช่องทางการติดต่อนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรักแล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ก่อนที่หนูมาเจออาจารย์คือหนูอธิษฐานต่อจักรวาลไว้ว่าหนูต้องการอะไรหนึ่งสองสามสี่แล้วขอให้เจอครูที่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะช่วยคนอะไรเงี้ยค่ะก็ตามที่อาจารย์พูดเลยว่ามันไม่บังเอิญเพราะหนูเชื่อว่าจักรวาลจัดสรรมาให้หนู ได้เจออาจารย์ค่ะ
อืม
อธิษฐานไว้เหมือนกันนะขอให้เจออาจารย์ที่ว่าสอนง่ายเข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนคุณได้สิ่งนั้นทันทีเลยเห็นไหม
แล้วก็มาเจอ
มันง่าย
ดีใจมาก
การเรียนอันนี้คือหนึ่งเลยเราต้องมีความมีความเชื่อในในตัวเราเองก่อนนะคะขั้นขั้นแรกเลยว่าเออเราทำได้เราเป็นนักพยากรณ์ที่แม่นยำพอเราทำเราเชื่อในตรงเนี้ยและเราจะทำได้ดี คือเนื่องจากว่าอาจารย์อ่ะสอนได้ดีและเข้าใจง่ายจริงๆพอพอเราเข้าใจเราเอามาใช้เรามาใช้สื่อสารตรงเนี้ยมันก็เลยง่ายขึ้น
ดีใจมากเลยค่ะที่ได้ตัดสินใจมาเรียนไพ่นะคะ เพราะว่าจากที่เคยศึกษามานานแล้วอ่ะมันมันยากมากเลยอ่ะแต่พอมาเรียนกับท่านอาจารย์แล้วอะค่ะมันง่ายมากแล้วก็สื่อสารได้แบบดีที่สุดเลยค่ะเรามีความรู้สึกว่าเวลาเราใช้ทำนายกับคนตรงหน้านะคะมันทำให้เราแบบมีความสุขมีความอิ่มเอมในหัวใจอ่ะไม่ต้องกลัวเลยอ่ะไอ้เรื่องที่แบบคนชอบพูดเสมอเลยว่าจะติดกรรมไหมจะอะไรไหมแต่มาเรียนท่านอาจารย์แล้วขอให้บอกเลยว่า มันดีจริงๆอะค่ะให้ทุกคนมาเรียนนะคะที่นี่อะค่ะแล้วจะประทับใจเหมือนที่แบบว่าเราได้มาเรียนอะ
อ่า
ขนาดดูไปแค่ครั้งเดียวแบบว่าเมื่อคืนเนี่ยดูอาจารย์ดูวิดีโอไปด้วยแล้วก็แบบเขียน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 ไปด้วยนะคะ
ค่ะ
แม่ธาตุกลางธาตุปลายธาตุอะไรอย่างเงี้ยก็เขียนไล่วงกลมมาแล้วรู้สึกอุ้ยรู้สึกว่าแบบมันง่ายเนอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วภาพแบบราศีมังกรอะไรเงี้ยก็ขึ้นมาเดวิล
อืม อืม
สตาร์มูอะไรเงี้ยมันก็ขึ้นมาเลยค่ะ
อืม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  เยี่ยมค่ะเยี่ยม
ดีมากเลยค่ะ
เยี่ยมค่ะ
แล้วก็คือรู้สึกว่าถ้าถ้าคนที่แบบขยันหรืออะไรอย่างเงี้ยจะต้องแบบว่าคล่องมากกว่านี้ <laughs> นี่แค่ดูวิดีโอแค่ครั้งเดียวนะคะ
ต้องขอบคุณอาจารย์จริงๆที่ให้ความรู้ตรงนี้และทำให้ได้เอาไปช่วยคนอื่นๆต่อคือถึงแม้อันนี้ง้อเรียนจบทั้งหลักสูตรที่หนึ่งนะคะจากหลักสูตรที่หนึ่งมาแล้วง้อก็มาทำได้เลยทำได้จริง
แต่พอหลังจากเรียนเสร็จแล้วเนี่ยมั่นใจมากเลยค่ะ มั่นใจแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
คือมันเหมือนภาพในหัวขึ้นมาเลยค่ะว่าอันนี้
อืม
ไปนี้ราศีนี้จะต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลังจากที่เรียนระดับหนึ่งมาแล้วนะคะ แล้วก็เลยตัดสินใจต่อที่ระดับสอง เพราะว่าท่านอาจารย์วนีณัทบอกว่าสามารถเรียนควบคู่กันไปได้ ยิ่งเรียนยิ่งง่ายค่ะ เรียนระดับหนึ่งเข้ามาแล้วพอมาเรียนระดับสองยิ่งง่าย
แล้วงอก็มาเรียนคอร์สสองคอร์สสองก็ก็ทำได้จริงค่ะเพราะว่าเพิ่งเรียนเมื่อไม่กี่ไม่กี่ชั่วโมงนี้แล้วงอก็รู้สึกว่าเออถ้าเรามีความมุ่งมั่นเรามีความพยายามเรามีความเชื่อในตัวเราก่อนเราทำได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดวิชาให้ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะ เท่าที่เคยเจอมา ขอบคุณอาจารย์มณีณัทค่ะ
ทำให้ดูง่ายขึ้นค่ะ
อืม
แล้วก็แม่นมากขึ้น
มาเรียนกับอาจารย์ทำให้เราสัมผัสได้ว่าคำว่าเป็นผู้ให้จากใจมันเป็นยังไงเนี่ยแหละค่ะ ขอบคุณอาจารย์ที่สุดเลยนะคะ อาจารย์มณีณัทเป็นอาจารย์ที่เป็นต้นแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด
ให้เทคนิคการเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะคะเหรียญหนึ่งเหรียญอาจารย์เคยบอกแล้วว่า หนึ่งเหรียญหมายถึง การเริ่มต้น เลขหนึ่งคือการเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยหนึ่งดาบหนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้น เริ่มต้นเรื่องความสำเร็จเริ่มต้นเรื่องการเงินหรือเริ่มต้นการลงทุนเริ่มต้นเรื่องใหม่ๆที่เป็นเรื่องดีๆที่กำลังเกิดขึ้น จักรราศีเนี่ยแปลว่าคือ บี สิบสอง เป็นวงกลมทีเนี้ยถ้าคุณเขียนแบบนี้คุณจำง่ายกว่าคุณฟังนะคะเลขหนึ่งเมื่อกี้มันตนุใช่ไหมหลักการจำของอาจารย์คุณตีตารางนะแถวบนหกแถวล่างหก อาจารย์จะวางไพ่เป็นแนวนอน ถูกไหมเข้าใจง่ายเห็นหน้าไพ่ชัดเจนแล้วก็เชื่อมโยงได้ง่ายด้วยถูกปะ